บ้านหมุนเนี่ยจริงๆเพิ่งจะเป็นเหมือนอาการต่อสุดท้ายจากอาการเดินโคลงตัวครับอาการมันนอนลงไปแล้วลุกขึ้นไม่ได้ครับลุกขึ้นแล้วมันหวิวครับหวิวแล้วล้มหงายท้องเลยครับมันหนักจนเราเดินไม่ได้ลุกไม่ได้นอนแล้วลุกไม่ได้แม้แต่กระทั่งจะพลิกตัวก็พลิกไม่ได้ถ้าพลิกตัวมันก็หวิวเหมือนเดิมเลยครับ
มัน
สภาพจิตใจรู้สึกว่าถ้ามันไม่หายก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่ครับ
อุ้ย
มันทรมานมากครับอาการนี้ทรมานมากจริงๆใครไม่เป็นไม่รู้ครับ
อืม
ลูกสาวเขาไปเปิดไม่รู้ว่าใน YouTube หรือใน Google ตรงไหนผมก็ไม่แน่ใจเนาะถ้าลูกสาวก็ซื้อมาผมก็บอกว่าเอ๊ะมันจะกินได้เหรอลูกมันเป็นอาหารเสริมนะลูกมันไม่ใช่ยากินแล้วมันจะหายไหม
อืม
ลูกก็บอกว่ากินกินไปเถอะพ่อหนูสั่งมาให้แล้วผมก็เอากินก็กินกินไปวันแรกก็ยังไม่รู้สึกอะไรคงยังไม่ได้เรื่องละมั้งกินต่อมาต่อมาไอ้บ้านหมุนมันก็ดีขึ้นนะ
อาค่ะ
พอกินไปได้ประมาณ7วันเนี่ยไม่หวิวแล้วครับ ต้องขอบคุณ U Core ครับ
โอ
ดีใจค้รับ ดีใจมากๆเลยครับเพราะคิดว่าไม่รอดแล้ว
โอ
เพราะหมอ้ก็บอกว่ามันน่าจะไม่มีโอกาสหาย หมอพูดอย่างนี้เลยนะครับว่าส่วนมากแล้วรักษาไม่หาย
อุ๊ย
อาการนี้รักษาไม่หายครับ หมอพูดอย่างนี้เลยต้องรักษาตามอาการไป ก็คือเวียนศีรษะก็เอายาแก้เวียนศีรษะมากินคลื่นไส้อาเจียนก็เอายาแก้คลื่นไส้อาเจียนมากิน
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบนค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะและตอนนี้นะคะนั่งอยู่ที่หน้าบ้านลูกค้าค่ะลูกค้าท่านนี้นะคะมีอาการบ้านหมุนค่ะแต่ว่าลูกค้านะคะทานตัวบาลานซ์ U Core นะคะไปเพียงแค่7วันค่ะอาการดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะว่าอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแต่ว่าที่ผ่านมานะคะอาการเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปฟังจากปากลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวให้กับคนที่ดูคลิปนี้หน่อยค่ะว่าชื่ออะไรตอนนี้ทำอาชีพอะไรและอายุเท่าไหร่ค่ะ
ครับผมชื่อประกิตอนุสรณ์หิรัญการอายุ72ปีณอยู่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับหมู่บ้านไทยสมุทร1ครับ
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะคุณลุงคะ
ทำอาชีพซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าครับซ่อมพัดลมหม้อหุงข้าวเตารีดครับ
ค่ะ
สว่านไฟฟ้าครับ
ค่ะคุณลุงอายุ72ทำไมยังดูแข็งแรงอยู่เลย
ก็รับประทานอาหารเสริมดูแลร่างกายอะครับ
เออมีการดูแลร่างกายตลอด
ครับผม
นะคะคุณลุงคะตอนนี้คุณลุงมองเห็นปกติไหมคะ
ก็ไม่ปกติครับเป็นคนสายตาสั้นครับสั้นมากๆครับ
อืม
ต้องมองใกล้ๆเกือบติดตาครับ
แต่ว่าก็ยังทำงานได้ปกติ
ใช่ครับยังทำงานได้ครับแต่ว่าขับรถไม่ได้ครับขึ้นรถไปไหนมาไหนได้ปกติครับ
ค่ะ ไหนขอลองย้อนถามไปค่ะว่าคุณลุงมีอาการบ้านหมุนมานานหรือยังคะ
บ้านหมุนเนี่ยจริงๆเพิ่งจะเป็นเหมือนอาการต่อสุดท้ายจากอาการเดินโคลงตัวครับ
อาการเดินโคลงตัว
ครับอาการเดินโคลงตัวนี้เป็นมานานแล้วครับประมาณปีเศษครับ
ก็ รู้สาเหตุไหมคะว่าทำไมเราถึงเกิดอาการเดินโคลงตัว
ไม่แน่ใจอะครับสาเหตุหาไม่พบครับแม้แต่หมอก็หาไม่พบครับ
เรามีการไปตรวจกับคุณหมอแล้ว
ใช่ครับ
เห็นคุณลุงก่อนที่เราจะสัมภาษณ์คุณลุงบอกว่ามีการไปทำMRI เข้าแล้ว
ใช่ครับไปทำ MRI แล้วครับ
ก็คือ
แล้วก็ไม่พบอะไรครับ
ค่ะก็คือมีการสแกนสมองแล้วเรียบร้อยแล้วแต่ไม่พบ
ไม่พบครับ ไม่พบสิ่งผิดปกติครับ
อืม อ่าฮะเราไปโรคโคลงตัวเนี่ยเราไปตรวจแล้วไม่พบ
ครับ
ทีนี้มาถึงเรื่องบ้านหมุน
ครับ
มันเป็นยังไงคะอาการคุณลุงคะ
อาการมันนอนลงไปแล้วลุกขึ้นไม่ได้ครับลุกขึ้นแล้วมันหวิวครับหวิวแล้วล้มหงายท้องเลยครับ หงายท้องลงที่หมอนเหมือนเดิมเลยครับ
อืม ตอนนั้นอยู่คนเดียวหรือว่ามีคนช่วยพยุงคะ
ก็ไม่มีใครช่วยพยุงครับก็อยู่กับภรรยาแหละครับลองลุกขึ้นแล้วก็ลุกไม่ได้อะครับ
ลุกขึ้นมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะคุณลุงคะ
ลุกขึ้นมาแล้วมันเหมือน มันเหมือนเราจะเป็นลมอะครับ
อืม
แล้วก็ทรงตัวไม่ได้ครับเสียการทรงตัวไปเลยอะครับ
ค่ะทีนี้ตอนนั้นเรามีวิธีแก้ไงคะเราแบบมีการแบบทานยาแก้เวียนหัวอะไรอย่างนี้ไหมคะคุณลุงคะ
ก็ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะทานยาอะไรอะครับพอไปหาหมอเนี่ยหมอก็ให้ยาแก้เวียนศีรษะมากับยาแก้อาเจียนมาครับ
ค่ะวันนั้นคุณหมอบอกไหมคะคุณลุงว่าเป็นอะไร
ไม่บอกครับไม่รู้สาเหตุครับ
ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างคะคุณลุงสภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างคะ
สภาพจิตใจรู้สึกว่าถ้ามันไม่หายก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่ครับ
อุ้ย
มันทรมานมากครับ อาการนี้ทรมานมากจริงๆใครไม่เป็นไม่รู้ครับมันหนักจนเราเดินไม่ได้ลุกไม่ได้นอนแล้วลุกไม่ได้แม้แต่กระทั่งจะพลิกตัวก็พลิกไม่ได้ถ้าพลิกตัวมันก็หวิวเหมือนเดิมเลยครับทุกอย่างหมุนไปหมดเลยครับ
อืม มัน ค่ะคุณลุง
เหมือนตัวเราลอยอยู่ในอากาศเลยไม่ติดพื้นเลยครับ
ค่ะเราเป็นอย่างนั้นอยู่นานไหมคะคุณลุงคะ
หลายวันอยู่ครับ เป็นแล้วก็หายแล้วก็เป็นแล้วก็หายหายไปวันสองวันก็กลับเป็นใหม่
อืม แล้วทำยังไงคะคุณลุงจนที่คุณลุงบอกว่าไปเจอตัว U Core
ลูกสาวเขาไปเปิดไม่รู้ว่าใน YouTube หรือใน Google ตรงไหนผมก็ไม่แน่ใจเนาะถ้าลูกสาวก็ซื้อมาเขาไปเปิดเจอว่ามันมีอาการอย่างเงี้ยก็คือมีการโฆษณาตรงเนี้ยแนะนำตรงอาหารเสริมตัวนี้อะครับว่าคนเป็นอย่างนี้อย่างนี้ลูกสาวก็ไปสั่งมาให้หนึ่งกระปุกผมก็บอกว่าเอ๊ะมันจะกินได้เหรอลูกมันเป็นอาหารเสริมนะลูกมันไม่ใช่ยา
อืม
กินแล้วมันจะหายไหมลูกก็บอกว่ากินกินไปเถอะพ่อหนูสั่งมาให้แล้วผมก็เอากินก็กินก็ยังไม่ได้กินนะ
อืม ค่ะ
สั่งมาได้วันหนึ่งก็ยังไม่ได้กินโทรไปถามคุณแจ็คนี่แหละโทรไปถามว่าแล้วมันกินยังไงคุณแจ็คบอกกิน1เม็ดก่อนนอนแล้วจะนอนหลับดีอ่ะผมก็กินไปกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกินไปวันแรกก็ยังไม่รู้สึกอะไร
อืม ค่ะ
คงยังไม่ได้เรื่องละมั้งกินต่อมาต่อมาไอ้บ้านหมุนมันก็ดีขึ้นนะแต่ไอ้การเดินโคลงตัวยังเฉยอยู่ยังปกติอยู่จนวันนี้ก็ยังปกติแต่ว่าบ้านหมุนเนี่ยไอ้หวิวเนี่ยไม่หวิวละ
ค่ะ อาค่ะ
พอกินไปได้ประมาณ7วันเนี่ยไม่หวิวแล้วครับ
ค่ะ
ประมาณเศษ1/4ของเดือนนี้นะไม่หวิวแล้วครับบ้านหวิวหายไปแต่ถ้าลุกเร็วๆโดยแกล้งเขาอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือนอนลงไปแล้วลุกขึ้นอย่างเร็วก็มีบ้างนิดๆแล้วก็หาย
ค่ะ ค่ะ
แต่ปกติเนี่ยครับจะลุกไม่ได้เลยนะนอนลุกไม่ได้ถ้าลุกอาเจียนทันที
อืม ค่ะ
ลุกไม่ได้เลย
ค่ะ
เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ครับ
ชิวถามอีกนิดนึงค่ะว่าตอนที่มันเป็นอาการ บ้านหมุนเนี่ยมันมีอุปสรรคต่อการทำงานของเรายังไงบ้างไหมคะ
ครับ ไม่มีครับตอนนั่งอยู่จะไม่เป็นเลยทั้งวันแต่ถ้าเปลี่ยนคือย้ายฐานเนี่ยไม่ได้
อ๋อค่ะ อืมค่ะ
คือการนั่งคือการนอนแล้วลุกขึ้นหรือว่าก้มตัวลงไปแล้วก็ลุกขึ้นเนี่ย
อืม
จะหมุนทันทีต้องอยู่นิ่งๆอย่างนี้ครับ
ค่ะ อืม
เนี่ยอยู่นิ่งๆอย่างนี้เลยทำงานก็ต้องทำนิ่งๆอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ไม่สามารถขยับได้
อืม
ถ้าขยับเขาก็หมุน
ค่ะ
ลุกยืนจะไปห้องน้ำเขาก็หมุน
ค่ะทีนี้พอลูกสาวเห็นว่าเราแบบอาการหนักแล้วก็มีความทรมานมากลูกสาวก็เลยไปหาตัว
ครับ
U-Core ในอินเทอร์เน็ต
ครับ
ไปเจอตัว U-Core แล้วก็เอามาให้คุณลุงทานคุณลุงทานเข้าไป7 วันอาการดีขึ้น
ใช่ครับ ครับ ครับ ดีขึ้นครับดีขึ้น
ก็ไม่ทรมานแล้วก็สภาพจิตใจตอนนั้นพอมันดีขึ้นเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจครับ
ดีใจ
ดีใจครับ ต้องขอบคุณ U Core ครับ
โอ
ดีใจค้รับ ดีใจมากๆเลยครับเพราะคิดว่าไม่รอดแล้ว
โอ
เพราะหมอ้ก็บอกว่ามันน่าจะไม่มีโอกาสหาย หมอพูดอย่างนี้เลยนะครับว่าส่วนมากแล้วรักษาไม่หาย
โอ้ย
อาการนี้รักษาไม่หายครับ หมอพูดอย่างนี้เลยต้องรักษาตามอาการไป ก็คือเวียนศีรษะก็เอายาแก้เวียนศีรษะมากินคลื่นไส้อาเจียนก็เอายาแก้คลื่นไส้อาเจียนมากิน
อันนี้
ก็ต้องขอขอบคุณนะขอบคุณ U Core มากๆเลย
ค่ะ
ที่ได้ผลคือพูดกันตรงๆว่าได้ผลระดับหนึ่งเท่าที่ผมเห็น
แล้วเรื่องราคาล่ะคะคุณลุงว่ามันแพงไหมสำหรับราคานี้
เรื่องราคา ราคาถ้าสำหรับคน อย่างผมไม่ค่อยมีสตังค์
ค่ะ
ก็ยอมรับว่ามันสูงแต่เมื่อเทียบกับผลคิดว่ามันก็คุ้มกัน
อืม
คิดว่าคุ้มกันนะครับเมื่อเทียบกับผล
ค่ะ โอเคสำหรับคนที่เขาดูคลิปนี้อยู่นะคะแล้วเขามีอาการเดียวกันเลยกับคุณลุงแล้วเขายังไม่มีทางออกแล้วเขาทรมานกับการที่มีอาการบ้านหมุนกำลังหาข้อมูลอยู่เลยคุณลุงมีอะไรอยากจะฝากบอกเขาไหมคะ
ครับผม ครับผมก็ขอฝากบอกนะครับคนที่เป็นบ้านหมุนแล้วก็หวิวหวิวเหมือนอาการเป็นลม ลุกขึ้นแล้วก็ล้มหงายท้อง ตรงเนี้ยผมขอให้มากินตัวนี้กันเถอะครับผมว่าตัวเนี้ยผมทานแล้วได้ผล เมื่อได้ผล ก็น่าจะน่าคนอื่นที่เป็นอาการอย่างนี้นะครับก็น่าจะลองเข้ามาทานดูครับผมคิดว่า ผมก็มีข้อแนะนำครับว่ามาทานอย่างเงี้ยครับเนี่ยผมทานก่อนนอน1 เม็ดผมก็ยังได้ผลเลย
ค่ะ
ก็ทานไป7 วันก็ผลก็ดีเยอะเลยอะครับดีมากเลยอะครับ อาการบ้านหมุนก็หายไปอะครับ
คุณลุงก็การันตีนะคะแค่เพียงแค่7วันเองนะคุณลุงอาการดีขึ้นมากๆตอนนี้หน้าตาสดใสนะคะถ้าดูตั้งแต่ต้นคลิปนะคะตอนที่คุณลุงเล่าอาการนะคะแล้วพอพูดถึง
ครับผม
U Core นะคะจะเห็นรอยยิ้มคุณลุงนะคะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยนะคะก็ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะที่นะคะแบ่งปันข้อมูลนะคะแล้วก็ไว้ใจให้ร้าน U Core ดูแลวันนี้ชิวก็เลยเอานะคะเอาร้าน U Core นะคะ3กระปุกมาให้คุณลุงเลยนะคะนี
ครับผ่มก็ขอขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ
นะคะ
ครับผมก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองกันนะครับทุกๆคนเลยนะครับ
เต็ม10คะแนนคุณลุงให้บาลานซ์ U Core กี่คะแนนดีคะ
ให้ 10 คะแนนเต็มเลยครับ
โอเค
เขาถือว่าให้ 10คะแนนเต็มเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็นี่นะคะเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ จากลูกค้านะคะ ที่เป็นอาการของบ้านหมุนนะคะ ใครนะคะ ที่มีอาการบ้านหมุนอยู่นะคะ ชิวก็อยากเชิญชวนนะคะ ให้มาทานบาลานซ์ U Core ค่ะ ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะ มักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะ
ถูกต้องครับ
เคสหน้านะคะ ชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะ แล้วลูกค้านะคะจะมีเรื่องราวดีๆ ข้อมูลดีๆมาแบ่งปันนะคะ ก็ติดตามชมนะคะ ได้ที่ Balance Brand นะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ วันนี้นะคะ ชิวและคุณลุงนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
บ๊ายับา
บขอให้ทุกคนโชคดีนะครับที่กินบาลานซ์
ย
U Core นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ